ตอกไข่ได้เลย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับสำหรับเช้านี้นะครับเป็นเช้าที่มาทำงานแล้วก็หิวข้าวมากๆเลยนะครับเลยว่าจะลงไปขออะไรกินจากพี่แม่ครัวนะครับที่ทำงานอยู่ข้างล่างนะครับซึ่งเดี๋ยวดิวจะเดินลงไปจากห้องดิวเนี่ยลงไปในห้องครัวนะครับแล้วก็จะไปขอข้าวไข่ข้นเขากินซะหน่อย เลยคิดได้ว่าเราน่าจะทำเป็นสูตรข้าวไข่ข้นนะครับสอนวิธีการทำข้าวไข่ข้นแบบง่ายๆเนาะสำหรับคนที่อยู่หอนะครับน้องๆนักศึกษาหรือว่าคนที่อยู่คอนโดเนี่ยแล้วก็อยากทำอาหารทานง่ายๆอย่างเงี้ยข้าวไข่ข้นก็น่าจะเป็นคำตอบเลย เดี๋ยวเราจะไปให้พี่แม่ครัวที่เขาเป็นมืออาชีพเนี่ยสอนกันนะครับว่าข้าวไข่ข้นที่อร่อยเนี่ยเขาทำกันยังไง ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับดิวบอกเลยแล้วก็เป็นเมนูโปรดที่ดิวชอบทานเป็นประจำด้วยครับเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่แม่ครัวเขาเลยนะครับแล้วให้เขาสอนให้เนาะว่าข้าวไข่ข้นที่อร่อยมันต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับไปเลยครับโอเคครับตอนนี้เราวาร์ปเข้ามาอยู่ในครัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่รุนซึ่งเป็นแม่ครัวมืออาชีพของเราเลยนะครับจะสอนวิธีการทำว่าข้าวไข่ข้นที่อร่อย มันจะมีวัตถุดิบอะไรบ้างวิธีการทำยังไงบ้าง ซึ่งบอกได้เลยว่าใช้เวลาแป๊บเดียวในการทำนะครับแล้วก็ง่ายมากเลย โอเค เริ่มเลยนะครับ เริ่มจากการเตรียมไข่ก่อนเนาะพี่รุนข้าวไข่ข้นเราใช้ไข่กี่ฟองครับ
ใส่ใช้สองฟองค่ะ
สองฟองนะครับโอเค ตอกไข่ได้เลย มันต้องปรุงรสด้วยใช่ไหมพี่
ปรุงค่ะ
เราปรุงด้วยอะไรบ้างอะครับ
แม็กกี้หนึ่งช้อนค่ะ
แม็กกี้หนึ่งช้อนแล้วก็อะไรอีก
ค่ะ นมมันสองช้อนค่ะ
อ่านมมัน นมมันก็คือนมข้นจืดเนาะใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนขอดูหน้าตานมมันหน่อย มันก็คือนมข้นจืดเนาะ ถ้าเกิดสมมติเราไม่มีนมแบบนี้ลองหันอีกด้านหนึ่งให้หน่อยได้ไหม ถ้าเราไม่มีนมแบบนี้คือยังไงเราก็ใช้นมข้นจืดกระป๋องได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะ โอเคอ่ะตวงเลย อันนี้คือสองช้อน
สองช้อนค่ะ
เสร็จแล้วก็ลงกระทะได้เลย
อ่าตีให้เข้ากันแล้วก็ลงกระทะค่ะ
อ่าโอเค ไข่ข้นเอาเป็นหน้าอะไรดีอะเออ ยังไม่ได้คิดหน้าเลยเนาะ
ยังไม่ได้หน้าค่ะ
ไข่ข้นแฮมละกัน
ได้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะสั่งเป็นไข่ข้นแฮมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เขาดูอยู่เงี้ยอยากใส่เป็นหน้าอื่นได้ไหมพี่รุน
ได้ค่ะ
ได้เนาะ ใส่ได้กุ้ง
ได้
เบคอนอะไรได้หมดเลยใช่ป่ะ
ได้หมดอะค่ะ
ได้หมด
ค่ะ
แล้วแต่ชอบ
ค่ะ
อ่ะ ตอนนี้เรา warm เตากันนะครับ warm กระทะ กระทะที่ใช้เนี่ยกระทะธรรมดาได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะต้องเป็นเทฟลอนอย่างเดียว
ต้องเป็นเทฟลอนเนาะ
ค่ะ
โอเค เราก็ใส่แฮมเข้าไปในขั้นตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ หลังจากนั้นก็เทน้ำมันส่วนเกินทิ้งลงไปเลยนะครับ แล้วก็เอาไข่ลงกระทะได้เลย ขั้นตอนนี้เราก็ต้องพยายามกลิ้งไข่ให้มันทั่วกระทะนะครับ มันจะได้กระจายตัวนะครับ ไปทั่วกระทะ แล้วก็รอให้มันสุกนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะครับทุกคน เสร็จแล้วจ้า เราก็เตรียมเอาไข่นะครับไปราดบนข้าวสวยร้อนๆของเราได้เลย สังเกตนะครับว่าพี่แม่ครัวเขาจะเขย่ากระทะตลอดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ไข่เนี่ยมันติดก้นกระทะทำให้เราสามารถร่อนออกได้ง่ายตอนเราเทลงไปครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวไข่ข้นแสนอร่อยนะครับที่ใช้เวลาทำเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับแล้วก็ทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับดิวจะมาทวนวิธีการทำให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับข้าวไข่ข้นเนี่ยเราใช้ไข่สองฟอง ใช้แม็กกี้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเราก็ใช้นมข้นจืดนะครับหรือว่าพวกภาษาแม่ครัวเขาเรียกว่านมมันเนี่ยสองช้อนโต๊ะผสมเข้าด้วยกันแล้วก็คนด้วยกันนะครับคนเข้าด้วยกันให้มันดีเลย แล้วก็ใช้กระทะเทฟลอนในการทำนะครับเพราะว่ากระทะเทฟลอนเนี่ยมันจะทำให้ตัวไข่เนี่ยไม่ติดกับกระทะ เราก็เทลงไปเลยนะครับในกระทะที่ร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รอให้มันเริ่มสุกนะครับ แต่ว่าเราต้องการให้ตัวหน้าไข่เนี่ยมันยังมีแบบความข้นๆอยู่เห็นไหมมันมันจะไม่ได้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พอมันเริ่มได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ร่อนออกบนข้าวสวยร้อนๆได้เลย ส่วนหน้าไข่เนี่ยใครชอบอะไรก็ใส่อันนั้นนะครับ อย่างดิววันนี้ดิวกินเป็นข้าวไข่ข้นแฮมก็คือง่ายๆเลย เอาของในห้องครัวเอาของในตู้เย็นนะมาทำเป็นอาหารได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข้าวเช้าข้าวกลางวันได้แล้วนะครับ หรือใครจะทานเป็นข้าวเย็นใครทานเป็นมื้อดึกอะไรก็ได้เลยนะครับ ใครชอบทานข้าวไข่ข้นกุ้งก็ใส่กุ้งเข้าไป ไข่ข้นเบคอนก็ใส่เบคอนเข้าไป อย่างดิวดิวทานไข่ข้นแฮมนะครับ ไข่ข้นไส้กรอกก็อร่อยนะ ใครชอบหน้าอะไรสามารถใส่ adapt apply ได้หมดเลย หรือใครจะผัดกะเพราทับไปบนข้าวไข่ข้นก็ได้ก็เป็นข้าวไข่ข้นหน้ากะเพรานะครับ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาและก็ชาวคอนโดนะครับ สามารถทำกินได้ทุกวันง่าย ๆเลยนะครับ เอาละครับยังไงวันนี้ดิวก็ขอฝาก DewChatchai Channel ไว้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝาก subscribe ฝากแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปองให้ดิวด้วยนะ ตอนนี้ดิวขอตัวไปกินก่อนนะครับ อืม อร่อยอ่ะ แล้วให้ดีต้องใส่แม็กกี้ด้วยนะ อืม